กราบสวัสดีทุกคนครับผมขอต้อนรับสู่ CB เกมอะไรก็สนุกนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราเข้ามาเล่นอีเวนต์ ทุบดาวตกกันนะครับ หลังจากที่เราเนี่ย สะสม ดาวตกนะครับ เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ แล้วเราก็เข้ามาทุบเอานะครับ อันนี้ผมจะค่อยๆทุบไปทีละ ทีละดวงทีละดวงนะครับ ก็คือทุบจาก โอกาสที่ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึง โอกาสที่จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่น่ามาถึงผมแล้วนะครับ เพราะว่า ดาวตกสีรุ้งนะครับ ผมมีแค่ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าอยากได้ รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ต้องมี เอ่อดาวตกสีรุ้งเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับสองอันนะครับ น่าจะมีโอกาสลุ้นมากกว่า แต่ผมมีแค่อันเดียวนะครับ น่าจะได้แค่การันตีอย่างเดียวคือกบม่วงนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็อยากจะลุ้นนะครับ หากบ ดำนะครับ กบอันต้านะครับ แล้วก็ตั๋ว แล้วก็เขี้ยวให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ผมก็คาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ผมหวังจริงๆนะครับ ก็คือเราได้ตั๋วเยอะมากนะครับ เขี้ยวเนี่ยผมสะสมไปนะครับ เกือบเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าอันแล้วอะ เกือบ หนึ่งพัน อันแล้วนะครับ เขี้ยวที่ผมเก็บไว้นะครับ ต่อมาคือตั๋ว ตั๋วนี่ผมขาดแคลนมากๆนะครับ ก็คือ ผมหา จากในหอคอยไม่ได้แล้วนะครับ เพราะผมติดอยู่ที่ด่านที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ก็คือผมผ่านบอสตรงนั้นยังไม่ได้นะครับ damage ยังไม่ถึง และทีนี้ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นนะครับ เราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นต่อ แล้วทีนี้ก็มาใส่ใจกับเรื่องฟาร์มหาของนะครับ ไปเอากบดำมาเพิ่มนะครับ ซึ่งมันก็ดีขึ้นนะครับ ส่วนอีเวนต์ครบรอบ สิบจุดห้า ปีของเดือนก่อนนะครับ ที่แจกเกียร์มานะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่า ผมยังเกียร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เกียร์ช่องกลางก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยใส่ให้ไมกี้ไปก่อนนะครับ ส่วนตัวของไมกี้นะครับ ก็คือตัวมันเนี่ย แทงได้ดีนะครับ กระโดดไปขวางฝั่งศัตรูได้นะครับ แล้วก็เกียร์ไอ้ผ้าพันคอ เอ่อ สิบจุดห้า ปีเนี่ย มันใช้ได้ดีนะครับ อ่ะ เราทุบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ไปทุบ เอ่อ ไม่ดิไปดูไอ้นั่นก่อนครับเราได้ตั๋วเท่าไหร่นะครับสี่สิบห้าใบนะครับ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาเพิ่มอีกสิบห้าใบนะครับเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มกันครับ โอเคทุบไปเลยครับ เนี่ย ผมอยากได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามมากเลยนะแต่ว่า มัน มันไม่มีโอกาสได้ครับมันได้แต่การันตีนะครับก็คือกบม่วงหนึ่งตัวนะครับ ผมไม่มีโอกาสจะได้นะครับ เฮ้อเซ็งนะครับ แต่ก็สู้ต่อไปครับถือว่า เราเนี่ย ยังเดินไปต่อได้นะครับ ไอ ดี ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีตัวเก่าก็เล่นตัวเก่าไปก่อนนะครับถือว่า ไอ ดี ของเรานะครับยังดวงไม่ดีพอนะครับเพราะว่าตกปีนี้มานะครับผมรู้สึกว่าดวงของผมเนี่ยไม่ดีมากๆนะครับ ตัวที่สุ่มนะอู้สิบใบนะครับ โอเคกลับมาเรื่องดวงกันต่อนะครับก็คือสุ่มอะไรที่อยากได้นะครับก็จะไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับหรือถ้าได้นะครับก็จะต้องได้แบบลากเลือดนะครับถึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการมานะครับ แต่ก็ ถือว่าโอเคนะครับ อย่างเช่นไมกี้อย่างเงี้ยผมเปิดหานะครับ มีตัวอยู่หนึ่งร้อยหกสิบใบนะครับก็คือโบททั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เหลือสักอันเลยนะครับแล้วก็ ไปใช้รูบี้ห้าสิบรูบี้เปิดนะครับถึงได้ไมกี้มานะครับก็คือลากเลือดนะครับ แล้วครั้งนี้นะครับผมก็อุตส่าห์เก็บดาวตกมานะครับแต่ก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งไม่เป็นไรนะครับถือว่า เราเป็นอย่างนี้ไปก็โอเคนะครับ ถ้ามีโอกาสดีๆนะผมคิดว่าเราจะหาตัวที่ดีปั้นกว่านี้นะครับแล้วก็อยากจะถามทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเนี่ยควรปั้นบาวล็อกเป็นเก้าดาวแม็กหรือเปล่านะครับ มันยังดีเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันไม่ได้ดีเหมือนก่อนแล้วนะครับใครที่ อยากที่จะ บอกผม ก็บอกใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมยินดีรับฟังนะครับ ส่วน อันสุดท้ายนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นกบม่วงนะเห็นไหมครับ คือมันเป็นการันตีนะครับเราจะได้ทุกคนแน่นอนนะครับกบม่วงหนึ่งตัวนะครับสำหรับ ไอ ดี ทุกคนนะ คนอื่นนี่โชคดีมากนะครับแต่ผมเนี่ยตกปีนี้มาโชคร้ายมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาเปิดทุบดาวตกให้ทุกคนได้ดูเฉยๆนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ลาก่อนแล้วครับผมบาย